เฮียคะลูกค้าถามมาว่ามีดาวน์น้อยๆไหมคะ
อย่างไมดิจิตอลตัวท็อปล้อแม็กนี่รถปี 2024 ดาว 2,000 ส่งอยู่ 2,000 อันนี้ล้อเหล็กไมดิจิตอลตัดมือ ดาว 2,500 ส่ง 1,800 ยามาฮ่าฟินดาว 2,000 ส่งน้อย ส่ง 1,600 1,700 เอง อันนี้ดาว 3,500 โอ้ส่งถูกเลยส่ง 1,300 เวฟ110 ดาว 2,500 สตาร์ทมือล้อเหล็กอยู่ส่ง 1,400 ดีไมดิจิตอลดาว 2,500 ส่ง 1,600 โหกอมลูกค้ามาตัวนี้เลยก็ได้ดาว 2,000 ส่ง 1,800 ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ส่งเท่าไหร่ ส่งระยะสั้นไปเลย 3,400 R15 ดาว 2,000 ส่ง 2,500 2,600 อันนี้ดาว 3,900 ส่ง 2,000 CB อย่างเงี้ยดาว 2,000 ส่ง 2,000 2,500 2,600 สแลชดาว 2,000 ส่ง 1,800 1,900 ซูเมอร์ดาว 2,000 แบบนี้ไมดี้ต้นส่ง 1,500 1,600กูปี้โฉมก่อนปัจจุบันโฉมนี้แม่งน่ารักกว่าไอโฉมใหม่อีกนะ ตัวนี้ดาว 2,000 ส่งอยู่ว่า1,700 1,800แกนเฟียโนโฉมใหม่ดาวอยู่ 2,500 ส่งอยู่ 2,000 อันนี้สีน้ำเงินคันนี้ดาว 4,000 ส่งประมาณไม่เกิน 2,000 แบบเนี้ยดาว 2,000 ส่งอยู่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทโฉมก่อนดาว 2,000 ส่งอยู่ประมาณ 2,000 ฟาซิโอ 2,500 ลูกส่งประมาณ 1,800 1,900ฟีโน่125 เกรด A นะ 2,000 นะ ใช้เงินส่งประมาณ 1,500 1,600อาเวสป้า 125 แบบนี้สวย ๆ เลยลูกค้าดาว 5,000 ส่ง 2,000 กลางๆ คลิก 160 ดาวคันละ 2,000 ราคาที่ผมแจ้งบอกเลยนะว่าไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มนะ ก็คือคำนวณมาให้แล้ว แล้วก็ตามนี้เลยลูกค้าจัดผ่านก็คือจบ อย่างนี้ดาว 2,000 ส่งอยู่ประมาณ 2,300 2,400 ผมแอร์ล็อกโฉมปัจจุบันนี่ดาว 2,500 2,000 ไม่เกิน 2,000 กลางๆ NMAX โฉมปัจจุบันดาว 2,000 ส่งอยู่ประมาณ 2,000 กลางๆ PCX 160 ดาว 2,000 ส่งอยู่ประมาณ 3,000 ไม่เกิน PCX LED จัดไฟแนนซ์ดาว 3,000 ส่งอยู่ประมาณพันไปลายๆตัวนี้ก็ดาว 2,000 ส่งอยู่ประมาณ 2,000 หน่อยๆ ส่วน X-Max คันนี้ป้ายผ่อนยังไม่มานะ ดาวประมาณ 7-8,000 นะครับผมก็พาดูประมาณการทั้งร้านเลยนะ ว่าดาวอยู่ประมาณนี้นะลูกค้าสนใจนะ มาดูรถได้นะครับ มาลอง test ลองขับนะ แล้วก็ถูกใจคันไหนซื้อเงินสดก็ได้หรือยื่นจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมราคายอดเงินดาวน์เงินผ่อนผมคำนวณไว้ให้หมดแล้ว ลูกค้าก็มายื่น แล้วก็รอผลอนุมัตินะครับ ถ้าเรียบร้อยหมดเลยจ่ายตามจริงแค่นั้น แล้วก็รับรถได้เลยนะครับ โอเคครับผม